เรื่องของการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกเราเจอสภาวะของโควิดใช่ไหมคะ หลายๆคนก็เจอปัญหาคือการที่เราจะต้องดำเนินเดินหน้าต่อกับธุรกิจค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เจอสภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าวันนี้เรื่องของการวิเคราะห์ธุรกิจก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่ายอดขายเราลดน้อยลงสภาวะเศรษฐกิจคนไม่ค่อยเที่ยว คนไม่ค่อยกิน คนไม่ค่อยใช้ หรือว่า ปริมาณของผู้คนต่างๆนะคะเริ่มลดน้อยถอยลงไป ซึ่งแน่นอนก็มีผล เกี่ยวกับการประกอบการเหมือนกัน แต่ธุรกิจบางอย่างก็รุ่งเรืองนะคะหรือว่าอยู่ได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งค่ะที่อยากจะบอกนะคะว่า ยังไงก็ตามไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร หรือสภาวะการของโควิดจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าเราจะต้องกลับมาวิเคราะห์นะคะ เรื่องที่ต้องวิเคราะห์ที่สำคัญมากเลย ที่อยากจะบอกก็คือว่าเราต้องวิเคราะห์ถึงเรื่องของว่าวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร วันนี้นะคะสังเกตว่าเวลาเราทำธุรกิจมาแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำแล้วเราก็คุ้นชินนะคะกับการมีลูกค้ากลุ่มเดิมๆของเราเราก็คิดว่าลูกค้ากลุ่มนี้เราจะผูกบิดตัวไว้จนวันตายนะคะแต่บางทีเนี่ยบางธุรกิจก็ติดกับดักค่ะเพราะว่าไม่ได้หาลูกค้าใหม่เลยเพราะว่ามีลูกค้าเก่าแค่นี้ก็เยอะอยู่แล้วแต่เชื่อไหมคะว่าวันนี้ต้องกลับมาทบทวนค่ะว่าเวลาที่เราใช้ช่วงเวลาสำคัญเนี่ยของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไรก็แล้วแต่ยอดขายจะลดลงนะคะเราก็จะได้มีเวลามาศึกษาเรียนรู้ธุรกิจของตัวเองสำคัญมากนะคะพี่ติ๊กอยากจะบอกว่ามันต้องมีการมาทบทวนค่ะว่า วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายธุรกิจของเราค่ะลูกค้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่เราต้องการลูกค้าแบบขายส่งต้องการลูกค้าแบบขายปลีกหรือต้องการลูกค้าในช่องทางออนไลน์หรือต้องการลูกค้าในกลุ่มออฟไลน์แบบเพิ่มขึ้นหรือเราต้องการลูกค้าในกลุ่มอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่นะคะนี่ต้องลงรายละเอียดเพราะฉะนั้นนะคะ เชื่อว่าหลายธุรกิจก็ทำอยู่แล้วหลายธุรกิจอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างก็อาจจะกลับไปคิดนะคะว่าวันนี้นะคะ specific ก็คือการที่เราเฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเรามีความชัดเจนเพราะว่านะคะมันจะสืบเนื่องไปกับสินค้าของเราเลยว่าสินค้าเราเนี่ยน่าจะเหมาะกับคนกลุ่มไหนยอดขายที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาควักเงินมาซื้อของของเราเนี่ยเป็นใครกันแน่เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยพี่ติ๊กก็คิดว่าเราใช้เวลาว่างของสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเอามาวิเคราะห์ตัวเองในเรื่องของลูกค้าเราเป็นใครกันแน่นะคะอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงว่าเขาเป็นคนกลุ่มไหนเป็นคนอาชีพอะไรเป็นคนอายุประมาณไหนเป็นคนที่ต้องมีรายได้สักเท่าไหร่ที่จะสามารถซื้อสินค้าของเราได้หรือมาใช้บริการเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะเอาให้ชัดเอาให้ละเอียดเพิ่มขึ้นจากการที่คุณทำธุรกิจอยู่แล้วบางคนนะคะพี่ติ๊กเคยไปทำงานที่ปรึกษาธุรกิจอาจจะตอบไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะว่าเอ๊ะลูกค้าเราบางทีพี่ติ๊กเคยถามยิงคำถามว่าแล้วปกติแล้วลูกค้าที่มาซื้อของเราเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน คำตอบที่คลาสสิกมากนะคะสำหรับหลายธุรกิจที่เคยไปปรึกษาก็คือ เป็นคนกลุ่มทั่วๆไป ซึ่งพี่ติ๊กว่าเนี้ยเป็นคำตอบที่มันก็ทั่วไปจริงๆตามที่เขาพูด แต่คุณจะรู้ได้บ้างไหมคะว่าคุณได้เงินประจำจากลูกค้ากลุ่มไหน ลูกค้ากลุ่มค้าส่งหรือเปล่า หรือลูกค้ากลุ่มค้าปลีก หรือลูกค้าค้า ที่เป็นจากการค้าออนไลน์ ก็ต้องกลับไปดูว่าแต่ละช่องทางเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มเงินได้จากตรงไหนบ้างนะคะบางทีสินค้าเดิมอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่เราสามารถเพิ่มช่องทางให้ไปเจอกลุ่มเป้าหมายของเราได้ เพราะวันนี้นะคะกลุ่มลูกค้าเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามันเยอะมากๆ แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะ everybody ที่จะมาซื้อสินค้าของคุณเป็นใครก็ได้หรือเป็นทุกๆคนเนี่ย จริงอยู่นะคะ โดยหลักการอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคุณลองดูสิคะว่ากลุ่มลูกค้าเฉพาะเจาะจงของคุณเป็นใคร เช่นนะคะ คุณก็จะสามารถออกแบบสินค้า ออกแบบช่องทางการตลาดของคุณได้ว่า คุณจะค้าขายกับใครเป็นหลัก แล้วเขาคนนั้นเนี่ยจะสามารถซื้อสินค้าของคุณได้ตลอดรอดฝั่งจริงหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ลูกค้านะคะ ความจงรักภักดีเดิมเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าต้องมี brand loyalty สูง ก็คือความจงรักภักดีต่อแบรนด์ เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงง่ายมาก ลูกค้าสามารถเปลี่ยนซื้อสินค้าได้ในทุกๆวัน บางทีนะคะใช้ครีมยี่ห้อนี้อยู่ อีก 3 เดือนหรือ 2 เดือนต่อมาก็อาจจะเปลี่ยน หรือไม่บางทีก็เปลี่ยนภายในสัปดาห์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรบ้างที่คุณจะสามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ให้สินค้าของเรามันตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของคุณจริงๆจังๆ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลับไปพิจารณาค่ะว่าลูกค้าเราคือใครกันแน่ แล้วคุณก็ดีไซน์นะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมาให้ได้ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ธุรกิจอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่ควรจะหยิบยกมาพูดเลย ก็คือกลุ่มลูกค้าของคุณคือใคร กลุ่มลูกค้าของคุณอยู่ที่ไหน กลุ่มลูกค้าของคุณนั้นเป็นกลุ่มประเภทใดนะคะพอเราแตกโจทย์มาได้มากๆเนี่ยคุณจะสามารถดีไซน์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในการขายบนโลกใบนี้ได้อย่างสบายมากเลย แล้วคุณจะสามารถจัดการกับยอดขายของคุณได้ด้วย ว่าคุณต้องการเน้นกลุ่มไหน และกลุ่มไหนจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้ ถ้าวันนี้กลุ่มลูกค้าค้าส่งเป็นส่วนใหญ่คุณจะต้องดีไซน์หลักการขายดีไซน์ราคาดีไซน์ผลิตภัณฑ์ คุณจะไม่ใช่ขายแบบว่า3โลร้อยแล้วนะคะ คุณจะต้องมาพูดถึงเป็นพันตันพันกิโลแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณจะเน้นการขายแบบค้าส่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราพูดกันที่กลุ่มลูกค้าคุณคือใคร มากกว่าที่คุณจะขายอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้เอากลับไปลองคิดดูนะคะสำหรับทุกธุรกิจค่ะ วันนี้ถ้ายังไม่ได้คิด หรือยังไม่ได้ละเอียดถี่ถ้วน หรือยังไม่ได้ทบทวนมันมากพอกลับไปทบทวนค่ะ ลูกค้าของคุณคือใคร แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทำธุรกิจแล้วก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ อย่าเอาความรู้สึกอำเภอใจของเราเป็นที่ตั้ง แล้วสุดท้ายแล้วธุรกิจก็อาจจะไปได้ไม่ยืนยาวนักนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ติดตามนะคะ จัดการธุรกิจให้ฟิต by ดร.พี่ติ๊กนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับดีๆ ของการวิเคราะห์ธุรกิจมาฝากคุณติดต่อกันได้แล้วก็ สามารถติดตามกันได้ด้วย ติดต่ออยากจะให้พี่ติ๊กไปช่วยเป็นที่ปรึกษาธุรกิจ หรืออยากจะเป็นพี่เลี้ยงอะไรนะคะ ก็ติดต่อ inbox มาได้ ขอบคุณทุก inbox ที่เข้ามาด้วย วันนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ